สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าสวนนะคะ หลังจากที่หายไปหลายวัน แล้วก็ไม่ได้เข้าไปดู แล้วก็ไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้วก็ FC นะคะ เพราะว่าพ่อเข้าโรงพยาบาลนะคะ พ่อไม่สบายแหวนก็เลยหยุดทำคลิปไประยะหนึ่งสักประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้วก็ FC นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วก็แหวนก็สัญญานะคะ ว่าจะเข้าไปชมเข้าไปเยี่ยมทุกๆบ้านนะคะ แหวนก็จะทยอยเข้าไปเยี่ยมทุกๆบ้านหลังจากที่ตอนนี้พ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มมาเข้าสวนแล้วก็ทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงผักบุ้งที่เราปลูกนะคะโดนฝนไปหนึ่งครั้ง ทางไหนฝนตกแรงบ้างคะ ทางนี้ฝนตกไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ว่าพอชุ่มชื้นดินหน่อย นี่ก็จะเป็นผักบุ้งที่เราปลูกอายุได้ 20 วันนะคะ ต้นก็อวบยาว นี่จะเป็นผักบุ้งของสวนแดงนะคะ ซองละ140 บาท ต้นของเขาก็จะไม่เป็นแขนงนะคะ วิธีการดูแลก็คือ แปลงนี้กับแปลงนี้ปลูกพร้อมกันนะคะ แต่สังเกตว่าแปลงนี้ยังไม่ค่อยยาวนะคะ เพราะว่าตอนปลูกแหวนไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะคะ ส่วนแปลงนี้ยาวแล้วสวยด้วย แล้วก็ถอนขายได้แล้วนะคะ คือแปลงนี้ปลูกพร้อมกันวันเดียวกัน แต่ว่าแหวนใส่ปุ๋ยรองพื้น แล้วก็ใส่ปุ๋ยไป3ครั้ง แต่อันนี้ใส่ปุ๋ยไป2ครั้งไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะคะ สาเหตุที่1แปลงใส่ปุ๋ยรองพื้น แล้วก็อีกแปลงไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นก็คือ ถ้าเราใส่ปุ๋ยรองพื้นพร้อมกันนะคะ เราก็จะยาวพร้อมกันแล้วเราขายไม่ทันนะคะ ผักของเราก็จะเสีย เพราะฉะนั้นแหวนก็เลยเลือกที่จะใส่ปุ๋ยรองพื้น1ร่อง แล้วก็ไม่ใส่ปุ๋ยรองพื้น1ร่องนะคะ เพื่อที่จะถอนแปลงนี้เสร็จ แปลงนี้ก็ได้ถอนต่อนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการขาดตอน แล้วก็จะมีแปลงนู้นกำลังแตกใบมาแล้วนะคะ ถ้าเราปลูกวิธีนี้คือเราจะได้ผักขายทุกวันไม่ขาดตอนนะคะ ลูกค้าของเราก็จะแวะมาซื้อได้แบบไม่ขาดตอนก็ไม่เสียลูกค้านะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ตาเล็กก็กำลังขุดดินนะคะ เพื่อที่จะตากดินเพื่อที่จะลงเมล็ดผักบุ้งแล้วก็ผักโขมนะคะ ช่วงนี้ผักใบที่สวนของเราก็จะมีผักบุ้งผักโขมแล้วก็สลัด ส่วนสลัดเวนไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะ แล้วเราก็จะไปเน้นพวกผักกินผลอยู่ด้านล่างฝั่งทางนู้นนะคะ ก็เลยผักใบไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดู นี่จะเป็นแปลงผักบุ้งนะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นี่จะผักโขม ผักโขมเราก็จะปลูกเป็นสองรุ่นเหมือนกันกับผักบุ้งนะคะ เพื่อที่จะได้มีผักขายทุกวันนะคะ ส่วนแปลงนี้เก็บได้แล้วนะคะ ถอนกินถอนขายได้แล้ว จะเป็นผักโขมซองละ 10 บาทนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ต้นอ่อน ซองละ 10 บาทเนี่ย ถ้าเราปลูกดูแลรักษาแล้วก็ได้ผลผลิตเต็มที่นะคะ ซองละ 10 บาท แต่ว่าเราก็ลงทุนเรื่องค่าน้ำแล้วก็ปุ๋ย แต่ก็คุ้มอยู่นะคะ แหวนทำกำละ 10 บาท ซองหนึ่งแหวนก็ขายได้ประมาณ 400-500 นะคะ อย่างที่แหวนเคยบอกนะคะ ใครที่ต้องการที่จะปลูกผักก็หาตลาดดีๆก่อนนะคะ ได้ตลาดแล้วก็ค่อยปลูกผัก ใครที่มีงานประจำก็เกาะงานประจำไว้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี บางตลาดบางพื้นที่อาจจะขายยากขายง่ายนะคะ แต่ว่าฝั่งทางแหวน แหวนปลูกเองขายเอง ไม่ได้รับเขานะคะ เรื่องขาดทุนก็จะไม่มี คือเราก็ขาย เราก็กะประมาณเอานะคะ วันหนึ่งจะถอนไปกี่กรัมดี หรือว่าถอนเยอะถอนน้อย ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเป็นช่วงต้นเดือนหรือว่าปลายเดือนนะคะ ส่วนถ้าช่วงต้นเดือนแหวนก็จะเน้นพวกผักไปเยอะๆหน่อย ถ้าช่วงปลายเดือนมันก็จะเงียบหน่อยเนาะ เราก็จะถอนผักไปน้อยหน่อย แต่ถ้าพวกผักกินผลเราจะ <laughs> ถึงจะต้นเดือนปลายเดือน ถ้ามีผลผลิตเยอะเราก็ต้องเอาไปเยอะนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่แหวนไปขายนะคะ คือหมดทุกครั้งไม่มีเหลือนะคะ รายได้ก็จะประมาณ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับผักนะคะ แต่ก็ได้หลักพันทุกวันนะคะ มันก็ดีไปอย่างคือเป็นนายตัวเอง ถ้าเราอยากได้เงินเยอะเราก็ลงทุนเยอะ แล้วก็เหนื่อยให้เยอะ เราก็จะได้เยอะนะคะ ถ้าอยากได้เหนื่อยอยากได้น้อยเราก็ไม่ต้องทำเยอะทำมากก็ได้นะคะ เอาแค่รายได้ขั้นต่ำก็พอนะคะ แต่สำหรับแหวนคือค่าใช้จ่ายเยอะ แหวนก็ต้องวันหนึ่งแหวนต้องเอาให้ได้หลักพันกว่าขึ้นนะคะ ไม่อย่างนั้นก็อยู่ไม่ได้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะแหวนก็พามาดูผักนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าแหวนเพิ่งหายเหนื่อยเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลางานเราเยอะ สำหรับวันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ